เสียงยังคงดังนะ อย่าค่อยนะ ระดับเสียงทั้งสามบทเนี่ยต่อไปสี่บทด้วย ยังคงดังเหมือนเดิม แต่ไม่ได้ให้เสียงแหลมหรือสูง แต่ให้ดังนะดังแล้วนุ่ม อย่าเหมือนอ่านนะอย่าเหมือนอ่าน ไม่ใช่กอกาเฮงเงเอ้ยว่าปนเอ้ยนี่คืออ่าน เราใส่ความนุ่มเข้าไปในคำนั้นกอกาเฮงเงเอ้ยว่าปนเอ้ยนะใส่ความนุ่มเข้าไปนะอ่ะ เตรียมตัว ตั้งใจอีกหน่อยลูกหนึ่งสองสาม
กอกาเอ้ยว่าปนเอ้ย รักคนเอ้ยกันไปเฮอ เอ็นดูเอ้ยผู้ทอนเอ้ย มานอนเอ้ยในไพรเฮอ วนทนเอ้ยตนใจ เอ้ย แทนไทยเอ้ย ชยนสถานเออ ส่วนสุขเออ เออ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  มาลี วันทาเอยสามีเอ่ย เทวีเอยอยู่งานเฮอ เฝ้าอยู่เอยดูแลเอย
ช่วยกันนะเน้นคำ
เหมือนแต่เอยก่อนการเฮอ
เสียงให้ออกมาจากท้องมันจะได้ดังๆ
ให้พระเอยผู้บานเอย สำราญเอย วิญญา พระชวนเอิงเอ เอยนวลนอนเฮอ เห็นใจเอยไม้คอนเอย เหมือนหมอนเอยแม่นา
ให้เต็มคำจะได้ไม่เพี้ยน
ผู้ทอนเอยสอนมนเอย
อย่าเพิ่งรีบหยุดดิเออ
ให้มนเอยภาวนา เย็นค่ำเอยรำว่าเอย การป่าเอย ไทยพานเอ
ช่วยกันช่วยกันสิบเป็นหนึ่ง เสียงให้มันดังเข้ากันให้มันคุมให้อยู่
วันนั้นเออ เอยจันทรเออ มีดาวเอยรากรเอ
พร้อมกันขึ้นก็ขึ้นพร้อมหยุดก็หยุดพร้อม
ย เป็นบอเอยริวานเธอ เห็นสิ้นเอยดินฟ้าเอ
เต็มเสียงจะเพี้ยนแล้ว
ในป่าเอยทาทานเธอ มาลีเอยปรีบานเอย ใบกานเอย อรชรเอย เอย
ดังยังยืดให้เข้ากันนะบางคำ